ช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวทะเลอาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดีนะครับและถ้าหากไปทะเลช่วงนี้ภาพสวยๆแบบด้านหลังของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็น
ค่ะ
ครับ
นะครับอาจจะเจอคลื่นลมแรงนะครับก็ต้องมาเตือนกันหน่อยนะครับในช่วงนี้รวมทั้งคนที่กำลังจะออกไปหาปลาด้วยนะครับเพราะว่าระยะนี้คลื่นลมทะเลเนี่ยค่อนข้างแรงทีเดียวโดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยนะครับ ชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ นำเรือที่ออกไปวางอวนจับปลากลางทะเลกลับเข้าฝั่งเนื่องจากมีคลื่นลมค่อนข้างแรงครับส่วนชายฝั่งก็มีเขื่อนป้องกันคลื่นทำให้คลื่นไม่รุนแรงมากนักก็นำเรือขึ้นจอดบนชายหาดบ้านบ่ออิฐแล้วก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดหลังจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกคำเตือนเรื่องคลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงก็ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนบนของภาค ส่วนคลื่นลมก็มีกำลังแรงครับจึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและตอนล่างควรจะงดออกจากฝั่งในช่วงดังกล่าวด้วย และอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าไม่ใช่แค่ฝั่งอ่าวไทยแหละครับนี่ฝั่งอันดามันก็เช่นเดียวกันขนาดธงแดง
อืม
ยังแทบจะปลิวไปกับลม
ครับคือโอ้โหลมพัด
ค่ะ
ตึงมากอ่ะคือธงแดงตึงมากอ่ะ
ลมมาแบบแรงมากแล้วคุณผู้ชมดูคลื่นสีน้ำทะเลอาจจะสีฟ้าสีมรกตอยู่แต่ดูคลื่นนะครับโอ้โหคลื่นก็ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่กระบี่ต้องนำธงแดงไปปักตลอดแนวชายหาดที่เกาะไม้ไผ่ครับเป็นการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำแล้วก็นำเรือท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ส่วนจุดนี้ก็คือบริเวณทุ่นลอยน้ำท่าเทียบเรืออ่าวโลสมะทางเข้าอ่าวมายาครับเจ้าหน้าที่ปักธงแดงแจ้งเตือนห้ามเรือนำเที่ยวเข้าเทียบท่าเพื่อความปลอดภัย
ครับ โอ้ ครับ
มีรายงานจากเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่นะครับว่าช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ ปรากฏว่ามีเรือสปีดโบ๊ทขนาดเล็กหนึ่งเครื่องยนต์ของนายทหารนายหนึ่งนำครอบครัวแปดคนไปท่องเที่ยวกลางทะเลครับแล้วก็ถูกคลื่นลมซัดล่มกลางทะเลบริเวณเกาะลาดิงห่างจากเกาะห้องตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ประมาณสามร้อยเมตรแต่ว่าทุกคนเนี่ยคือสวมชูชีพอยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลอยคออยู่กลางทะเลแล้วก็มีเรือที่นำนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดภูเก็ตผ่านมาเห็นเหตุการณ์จึงได้เข้าช่วยเหลือนำผู้ประสบเหตุขึ้นฝั่งที่เกาะห้องได้อย่างปลอดภัย
ครับ
ขณะที่นายมานะนวลหวานผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนผู้ประกอบการนำเที่ยวเรือนำเที่ยวให้เฝ้าระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงโดยให้เรือโดยสารและเรือนำเที่ยวเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ช่วยชีวิตและให้ผู้โดยสารสวมเสื้อชูชีพตลอดเวลาที่อยู่บนเรือเพื่อความปลอดภัยส่วนเรือขนาดเล็กหากไม่ปลอดภัยก็ควรจะงดออกจากฝั่งไปก่อน ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่าวันนี้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรไปอีกครับและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นลมจะแรงมากกว่าครับคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรเลยครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรถ้าหากมีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรเลยครับ
ครับส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยแหละครับก็ทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแรงไปด้วยก็เลยทำให้คลื่นลมเนี่ยแรงโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยก็น่าที่จะมีผลกระทบไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ